เรามาอยู่กันที่ดอยแม่มอญ จังหวัดเชียงรายค่ะ เราจะมาประเพณีโล้ชิงช้ากับพี่น้องชนเผ่าอาข่า ก็คือพี่น้องชนเผ่าอาข่าที่นับถือคาทอลิกนั่นเอง แปลกไหมคะพี่ๆ พีชว่าแปลก พีชไม่เคยเห็นเลย การโล้ชิงช้าจริงๆ ก็จะมีพิธีการหลายๆ อย่าง แต่ว่าครั้งนี้เรามากับพี่น้องชนเผ่าอาข่าที่เป็นคาทอลิก เขาก็จะมีพิธีกรรมในโบสถ์นั่นเอง ก็จะมีการอธิษฐานในช่วงเช้า นำพืชผักต่างๆ ที่ตัวเองปลูกนั้นเข้ามาในพิธีกรรมในโบสถ์ด้วยนะคะ เขาเชื่อว่าจะทำให้พืชผลนั้นอุดมสมบูรณ์มากขึ้น กินข้าวกลางวันด้วยกันและไปโล้ชิงช้าค่ะ อาหารกลางวันก็จะเป็นอาหารดั้งเดิมของพี่น้องชนเผ่าอาข่าทุกอย่างเลย มีหลายอย่างที่พีชชอบมาก กินแล้วนึกถึงสมัยเด็กเลยนะคะ เพราะว่าเป็นกับข้าวที่ตอนเด็กๆ นั้นเราอยู่บนดอยเราได้กินแบบนี้เป็นประจำเลย การเลี้ยงอาหารของพี่น้องชนเผ่าอาข่านั้นคล้ายๆ กับโต๊ะจีน แต่เขาเรียกว่าโต๊ะอาข่าค่ะ เป็นการจัดอาหารให้แขกแบบนี้นะคะ วันนี้เรามาเป็นแขกของพี่น้องชนเผ่าอาข่า เขาก็จะให้แขกกินก่อน ถือว่าเป็นการให้เกียรติแขกนั่นเอง ส่วนพี่น้องชนเผ่าอาข่าที่เหลือก็จะไปเตรียมพืชผักที่จะเตรียมแจกแขก ใครที่มาในวันนี้ก็จะได้พืชผักที่เขาปลูกแบบนี้เลยค่ะ ส่วนพีชเองนั้นวันนี้เป็นแขกก็ได้พืชผักกลับบ้านเช่นกัน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการโล้ชิงช้าวันนี้กันค่ะ ว่าจะสนุกสนานแค่ไหน นี่ก็คือประเพณีการโล้ชิงช้าของพี่น้องชนเผ่าอาข่าค่ะ พี่ๆ คิดว่ายังไงคะ น่าสนุกไหม ถ้าน่าสนุกมาเที่ยวกันเยอะๆ นะคะ ที่ดอยแม่มอญ จังหวัดเชียงรายค่ะ เสร็จไปแล้วกับประเพณีการโล้ชิงช้าของพี่น้องชนเผ่าอาข่าที่ดอยแม่มอญ จังหวัดเชียงราย ขอบคุณการต้อนรับที่ดี อยากเชิญนักท่องเที่ยวมาเที่ยวดอยแม่มอญกันเยอะๆ นะคะ